สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูสาในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 พระไตรปิฎกและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เรื่องพุทธศาสนสุภาษิต ตัวชี้วัดก็คือ นักเรียนแสดงความเคารพพระรัตนตรัยและปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาท3ในพระพุทธศาสนา หรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนด ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายนะคะ พุทธศาสนาสุภาษิตคือ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาที่เป็นข้อความสั้นๆ ให้ข้อคิด คติสอนใจที่เราควรนำมาปฏิบัติ จากภาพนะคะ ครูมีคำถาม นักเรียนเคยแบ่งสิ่งของหรืออะไรให้กับผู้อื่นบ้างหรือไม่ เมื่อทำแล้วเรารู้สึกอย่างไร ค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่อเรานะคะ มีการแบ่งปันสิ่งของนะคะ หรือว่าเป็นของกินของใช้ต่างๆนะคะ ให้กับผู้อื่นแล้วเราย่อมรู้สึกดี มีความสุขนะคะ ที่เราเป็นผู้ให้ ค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึง สุภาษิตทางพระพุทธศาสนาที่เป็นคติเตือนใจให้นำไปปฏิบัติ ดังตัวอย่าง พุทธสุภาษิตแรกนะคะ ที่ครูสาจะพาไปเรียนนะคะ ก็คือ ทะทะมาโนปิโยโหติ แปลว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก การเป็นผู้ให้ คือการเป็นผู้เสียสละ แบ่งปัน ให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆแก่ผู้อื่น ให้แล้วผู้รับมีความสุข เช่น พ่อแม่ให้ความรัก ความอบอุ่นต่อลูก ครูให้ความรู้แก่ศิษย์ โดยไม่ปิดบัง การให้ความช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากกว่าเรานะคะ ดังนั้นผู้ให้จึงย่อมเป็นที่รักของผู้รับเสมอ และนอกจากนี้นะคะ การที่เราเนี่ยจะเป็นคนที่ดีนะคะ จะเป็นคนที่มีคนรักนะคะ ก็ยังมีสุภาษิต พุทธศาสนสุภาษิตอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ครูจะมาบอกนะคะ ก็คือ โมกโขกัลยา นิยาสาธุ แปลว่า เปล่งวาจาไพเราะให้สำเร็จประโยชน์ วาจาไพเราะหรือพูดดี คือการพูดแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ เช่น พูดไพเราะ อ่อนหวาน พูดแต่คำที่ก่อให้เกิดความสามัคคี ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น คำพูดจึงมีความสำคัญมาก และจะทำให้งานสำเร็จไปได้ด้วยดี เช่น พ่อแม่ควรพูดกับลูกด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูก ครูอาจารย์ควรสอนนักเรียนด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ และเป็นประโยชน์ นักเรียนควรพูดกับพ่อแม่และครู ด้วยวาจาที่สุภาพ การพูดจาไพเราะย่อมเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้พูด และก็ผู้ฟังนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่ 9 เรื่องพุทธศาสนสุภาษิต สามารถทำลงในสมุดได้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายภาพส่งครูประจำชั้น พร้อมระบายสีตกแต่งให้สวยงาม แล้วกลับมาพบกันในบทเรียนครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ